ถึงเวลาไปด่าปลาแล้วครับ
นั่นน่ะกล้องจะถ่ายทำ
ทำคลิปไง ท่านผู้ชมรอดูอยู่นะครับจะได้ปลาหรือเปล่า ลงมาที่เดิมนะครับ ตึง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 
เนี่ยชุดเก่าเขาก็รู้เดี๋ยวว่า ที่หลังซื้อชุดทีมงานด้วย
ยูทูบเบอร์ ทองครับ น้ำครับ
เฮ้ยน้ำขึ้นเหรอ
น้ำไหลอย่างเร็วเลยครับ ขึ้นหน่อยนึง นี่ครับเรือครับ ลงเรือกันแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้ถุงมือมา ถ่ายยังเนี่ย เข้ามาแล้ว ชอบตอนนี้นะเมื่อ
ไปด้านตะไคร่กันนะครับ คนขับเรือครับพายเรือเหมือนเดิมครับ
อบึดจำบึดจำบึดจำบึดอบึดจำบึดจำบึดจำบึด เขาเลิกลงกันหมดแล้วเพิ่งจะมาห้าว จัดหน่อยพวกอยากกินปลาเผาเกลือ น่าจะไปซื้อคลองถมมากกว่าผมคิดว่า มึงว่าน้ำขึ้นป่าวะ พายเรือแข่งดีกว่า หัวใบท้ายบอด เฮ้ยกลัวน้ำขึ้นนะ
ขึ้นดิ เก็บตรงไหนมาเนี่ย
เก็บเลยอ่ะ ก็พายเก็บแม่งเลยไม่ยาก
เก็บตรงไหนมาทวนน้ำหรือว่าไง
เฮ้ยตามน้ำเนี่ยสวนน้ำไหล
ตามน้ำเหรอ
สวนน้ำก็เจ๊ง ชอบวิ่งน้ำจะปล่อยน้ำไหลว่ะ
รั่วดิ
บ้าเว้ย
ครับกำลังระนะครับ
เดี๋ยวอุ้ยแดด
แมคโครใครมาขุดตรงนี้ไม่รู้ว่ะ
พูดแล้ว
ได้ยินเสียงแมคโครขุด ระตะไคร่นะครับ เฮ้ยว้าว เปียกเลยครับ มีท่านผู้ชมมาดูด้วยครับ ให้ติดแล้วนะ สาวเลยไง สาวเลย นี่สาวแล้วครับเราจะดูปลากันติด
ปลาแม่งลาก หลุดหมดเลยว่ะ
ดูนะครับ สาวกันแล้วครับ การระตะข่ายกันจะๆเลยนะครับ ผมก็สาวสาวนะครับ ไม่รู้จะได้มั่งหรือเปล่านะครับ
เฮ้ยดึงแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วเขาบอก
ย่า
ถ่ายทำกันสดๆเลยนะครับ แน่นเลยครับ
ย่า
หญ้า
คนนะ ตอนมีไม่รู้หรอก
นี่ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ คือเก็บที่เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยเลิกลงตลอดชีวิต
ดักตะไคร่นะครับนี่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เรามาลุ้นกันนะครับจะยกตะไคร่ขึ้นเรือแล้วครับ ทีมงานสอปาตังโกครับ เลี้ยงไก่ชนครับ ไม่ถนัดด้านนี้ครับ ทำงานไม่ถนัดเป็นไงครับพี่น้องดูครับชมเลยครับ ตอนนี้กำลังจะยกขึ้นแล้วครับ
เรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าตะไคร่มันลึก
ตะไคร่หรืออะไรครับ ตะไคร่มันเยอะมาก
Okay. Okay.
อันนี้หลักยกหลักตะไคร่ขึ้นแล้วนะครับ มาอยู่ข้างผมนี่ครับ ตะไคร่กำลังอยู่น้ำครับกำลังจะดึงขึ้นครับตอนนี้หญ้าติดเยอะเลยครับ ไม่รู้มาจากไหนครับ หญ้าครับ
เฮ้ยไหว
ไม่ไหวไม่ไหวครับเขาบอก ลุ้นกันนะครับลุ้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ พลาสติก
อ๋อ
ครับ
มันเป็นปลา
ฟาวไปแล้วครับ
บอกแล้ว มีทุกอย่าง
มีทุกเวย
ยกเว้น
ปลา
ยกไม่ขึ้นเลยเนี่ยน่าจะตัวใหญ่เนี่ย
ยกไม่ขึ้นเขาบอก ดูครับเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามด้วยนะครับ ลุ้นอยู่นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า
คงจะเลิกแล้ว
ว่า
ได้กินแล้ว คิดว่าน่าจะได้ครับ
โปรดติดตามเนี่ยครับ ลงตะไคร่ครับ ตอนนี้กำลังแกะเอาหญ้าออกก่อนนะครับ
นี่ไงเห็นแล้วครับ
นี่ครับ
<laughs> ติดจนตาย
ติดจนเน่าเลยครับปลาเน่า
ปลาเน่ามาติดครับ
อย่างเหม็นเลยครับ โปรดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสด
ติดปลาตาย
ี ตอนนี้กำลังแกะเลยครับ
เลิกเลยครับ
ปลาเน่าครับ
ดูแล้วไม่รุ่งเปลี่ยนอาชีพดีกว่า
ไม่รู้ครับ ดักตะไคร่ครับ ช่วงตกงานครับตกตะไคร่ครับนี่ครับ ขออภัยความผิดหวังทุกท่านด้วยนะครับโปรดติดตามพวกผมด้วยนะครับ นี่เดินทางกลับนะครับ ผิดหวังอย่างแรงนะครับ
อะไร บอกแล้วมีทุกอย่างในคลอง ยกเว้น
มีทุกอย่างในคลองยกเว้นปลาครับพี่น้อง ยามตกงานทำอะไรก็ไม่ดีเลยครับ เศร้ามากเลยครับ โปรดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อนผมครับ สวยดีครับ กำลังแกะปลาเน่าครับลอยมาติด <laughs> เหม็น
Okay. Okay.
ไม่ได้สักตัวนึงเลยครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามพวกผมต่อไปนะครับ คราวหน้ารับรองไม่ผิดหวังครับ พูดอะไรหน่อยครับ
ผมไม่มีคำพูด
วันนี้ ผิดหวังมากเลยครับ
ผิดหวังยิ่งกับแมนยูแพ้อีก
ยังไงเรียกผู้แพ้อีกครับ
ชอบใจคลิปนี้
โปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
คลิปต่อไป
พร้อมกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สู้